สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ
ครับ
โอ้ค่ะ
เอาดีใจครับพี่น้อง FC เด้อครับผม
ค่ะ
ครับ พ่อ สายด่วนพ่ออุดรเต็มๆเลยครับพี่น้องนี่
สายเฒ่า
ไปโทรหาพ่อแสดงความยินดีน้ำเพิ่น
ป๊าด
ยังว่างวดว่า
เพิ่นให้เทื่อละส่ำนี้บ่เฒ่า
แม่นให้เลขวินพร้อม ยังว่างวดว่าหัน
อ๋อ
20ลงประท่านเนาะบ่ได้เบิ่งพร้อมบ่ได้เบิ่งไล่เพิ่น
อืม
มางวดนี้เต็มๆเลยครับผม
อืม
ครับ พอบ่ได้รับโทรหาพ่อได้มา
เพิ่นนอนแล้ว
ครับโอ้ FC เพิ่นได้เด้
อืม
มาด่วนๆเลยครับผม อาจจะค่ำแน่ 6:30 พุ่นล่ะที่จะตัดคลิปแล้ว
เฒ่าของอีพ่อบ่เอาของน้ำเชี่ยมาเบิ่งดู
น้ำเชี่ยบ่
แม่น
ว้าเถอะ
ของน้ำเชี่ยก็คักคือกัน
น้ำเชี่ยเก่งไว้เนาะแต่
บ่แม่นสูตรน้ำเชี่ยนะคะ สูตรเซียนสูตรอาจารย์
นี่
เต็มเต็มพู้นน่ะค่ะท่านผู้ชม
ลายมือ น้ำเชี่ยเขียนเลย
ค่ะ
จานหน่อยถ้าแปดมาสิแปดยังนะครับผม87
แม่น
เนี่ยครับ
เต็มเต็มเลยค่ะท่านผู้ชมเนี่ย
เนี่ย
เอาสั่งครีมเด้อค่ะท่านผู้ชม
มาเด้อครับพี่น้องครับผม
ค่ะ
มี โชคมีลาภแล้วครับผม
ปาดขนาดท่านได้อาบน้ำที่นี่ค่ะท่านผู้ชม
<laughs> ครับ
ค่ะหน้ายังใสแต่ว่า ผมไปตัดจักหน่อยนะ
ครับ <laughs> ครับหาเวลาไปตัดอยู่
ค่ะ
เอา มาสรุปตัวเลขกันครับผม
สั่งครีมค่ะท่านผู้ชม
ครับสั่งครีมเซรั่มสบู่เด้อครับพี่น้องครับ
ค่ะ เอาสรุปเบิ่งกันนะเฒ่า
โอ้มีพออุดรนี่แหละ ชัดเจนเลยครับผม
ค่ะ
ชัดเจนเลย11ครับพี่น้องเนาะ
อืม
เลขมาออกเบิ่นแต่ว่า87นี่ก็ เพียงเลขไทยเนาะตามมา
อืม
นี่ก็ย่าน้อย
อื
น้ำเชี่ยว่า
ม
อย่าลืม87ครับผม
เอาเฒ่า11เจ้าบ่คิดพ้อเลขลูกฝาแฝดข่อยเลยบ่
โอ้นอนนำมาออกจนไดเนาะ
อืม ลูกฝาแฝดแต่ว่า FC เพิ่นว่า น้ำเสียได้เลขฝันบ่ว่าสิเลขอีหยังไปแต่ข้ามโขงเพิ่นว่า
นี่ก็อาจารย์เอครับผม
อืม
อาจารย์เอ78ครับพี่น้องเนาะเห็นบ่
มืดแน่ค่ะท่านผู้ชมเห็น
นี่ครับ
ค่ะ
อาจารย์เอ นอกนั้นก็จะเป็นเหล็กเด่นครับผม
ค่ะ
คนภูเขาสิครับพี่น้องเนาะเด่นหนึ่ง เลขติดเป็นกับ7กับ8ครับคนภูเขา
ระวังให้ดีเด้อเฒ่า98ค่ะท่านผู้ชมบาดนี้
98ระวังให้ดี
ค่ะ
อ๋อ เซียนกระทุ่มแบนครับผม
ค่ะ
โอ้587ถ้าเป็น187นี่แตก
อืม
ครับ นี่ครับผม พี่ลุงตะวัน8 ครับผม
ออก 8เนาะ
โอ้เลขออกเบิ่นเนาะ ตามกันต่อเด้อครับพี่น้องวันพุธอย่าลืมเด้อครับผม แต่ว่าสิคำแน่ 6:30ครับ โดยประมาณ
อัน FC ในไลน์เพิ่นไลน์มาถามส่งให้เนี่ย ลืมไปหมดเลยค่ะท่านผู้ชมเทิงฟ้าวค่ะ
แม่น ลางคนก็อ่านเห็นก็ส่งให้อยู่ครับผมบางเทื่อก็อ่านบ่เห็นอีหลีครับผมยากหลายอย่าง
แม่นอ่านบ่เห็นคันอ่านเห็นก็สิฟ้าวส่งใน LINE ให้คือกันค่ะ
แม่น คนโคราชครับผม8คือกัน นี่นะครับสมาชิกเข้าเหล็กเด่นครับพ่อเซียนหนองคายสิครับพี่น้องเนาะครับตัวเด่น1อาจารย์เอก7ครับ แอดจิตตานี่ขึ้นบน
8
โอ้
กับหนูน้ำพากันขึ้นบนเถ่า
ออก 87
นี่
ขึ้นบนหมดนี่หนูน้ำทิพย์ นี่ของเก่ามาเชียร์
ของยาหน่อยเด้อเถ่า
ของยาหน่อย นี่ก็8คือกัน
นี่
พากันขึ้นบน
ส่วนกันขึ้นบนหมดทั้งๆเป็นเลขล่างแม่ค่ะท่านผู้ชมบาดนี้
ครับ
ระวังเด้อค่ะบาดนี้ คือจังหนูน้ำนี่เพิ่นเดินดีบาดนี้ เปรียบเทียบที่ FC เคยเห็น เลขเดินมายาวแล้วบาดนี้ มันแบบว่าสีสั้นดิบาดเฒ่า
แม่น
สีสั้นเอาบ่อยู่แล้วบัดแล่นขึ้นบนดิบาดนี้
เพิ่ม ครับแต่เบิ่งงวดหน้าจะเป็นจังไดเอา
บาดนี้ งวดหน้านี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมบาดนี้สิเป็นจังได
ครับ
ค่ะ
ถ้าว่ามากก็คือต้องไปเลยได้บาดนี้ถ้ามากันยาวเล้ย
ถาบ่มาล่างอีกบาดนี้ ก็คือเพิ่นสิเปลี่ยนสูตรใหม่เลยบาดนี้
แม่น
ค่ะ
ประมาณนั้นได้ครับผม
เพราะว่าน้ำเสียเว้าเรื่องจริงที่ว่า เฮ็ดหวยไทยหวยลาวมาเนาะเฒ่า
ครับ
ค่ะ เพิ่นเดินมายาวเพิ่นก็อาจสิ ไปบนที่บาดนี้
ครับ
เพราะว่า FC จ้องจะเอาล่างนี่มันเข้ามายาว
ต้องซ่อมเบิ่งงวดหน้า
แม่นพอไปบนแล้วงวดต่อไปที่บาดเฒ่าตัวไผตัวมันดิ
ไปจังได แม่น
อันนี้จริงเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ เพิ่นอาจสิเปลี่ยนสูตรมาเนาะหนูน้ำทิพย์
เพิ่นนอกจากเพิ่นสิเปลี่ยนสูตรบาดนี้เริ่มใหม่แต่ว่างวดหน้าเบิ่งเพิ่นอีกเนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
เอาครับพี่น้องเนาะสมการรอคอยครับผม
โอ
ครับสายด่วนพ่ออุดร
้ ค่ะ
4 คู่ 1-1เลย
พ่อมาบอกงวดแรกเขา FC เพิ่นก็ซื้อนำพ่อ
แม่น
บาดนี้เพิ่น สิให้น้ำชากาแฟพ่อ ค่ะก็มาเชียร์เพิ่น
กำลังติดต่อพออยู่ครับผม
ติดต่อเพิ่นนอนค่ะท่านผู้ชมคิดว่าเดี๋ยวค่อยเอาเด้อค่ะ
แม่น เอา ครับ มื้ออื่นเนาะ
มื้ออื่นค่อยเอาก็ได้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ปาดข่อยว่าแล้วเลขสิมาหวยไทย
<laughs> นำมาออกจนได้เนาะ
เป็นทุกงวด
ต้อง ติดไว้ตักทุกงวดครับผมเหลือ 98นี่เอานี่
แม่น เพิ่นบางเที่ยเพิ่นก็เฮ็ดใส่เฮาที่เฒ่า
ครับ
หวยไทยออกปุ๊บบาดนี้ เพิ่นจะเอาหวย มาออกหวยลาวเลยเฒ่า
แม่น
บางเที่ยเพิ่นก็ ผัดไปอาทิตย์หน้าจังซี่
ครับ
3 มื้อสิเรียกเอามื้อใดก็บ่รู้เนาะ
แม่น
ค่ะ
เอา เซียนต่างๆก็อย่าเผลอครับพี่น้องเนาะเลขมีเขามีหลุดครับผม
ค่ะ แม่นค่ะ
ทุกๆอาจารย์ครับมา ตามกันต่อเป็นกำลังแรงใจให้กันครับ
พ่อไพบูลย์เป็นจั่งใดเฒ่า
เพิ่นหลุด
โอ้ยบ่หลุด
เพิ่นให้6กับ7มันก็
ค่ะ
เพิ่นเห็นเป็นหลักร้อยเนาะมันไปหลัก
ค่ะ
หน่วยครับผม
ค่ะ
ครับ เอาก็ อย่าลืมครับพี่น้องเนาะครับผมอุดหนุนครีมน้ำเชียร์กับมาเชียร์ในได้อครับผมสบู่เซรั่มเนาะ
ค่ะ เด็กแล้วตาแดงแล้วค่ะท่านผู้ชมสนาบน้ำหมดมื้อหมดเว็นเด้ค่ะท่านผู้ชมเนี่ย
ครับ ครับ
หน้าเพิ่นยังอยู่คงทนเนาะ ค่ะ ตอนนี้ตาแดงสินอนอยากนอนแล้ว
ครับ
ทำงานค่ะท่านผู้ชม ดีใจกับ FC เนาะเพิ่นเอาของพ่ออุดรเนาะ
เนี่ย บางท่านกับท่านบางท่านกับท่านครับผม เอานี่แหละครับ ตามกันต่อ
อันเก่ามาเชียร์เพิ่นก็ฟ้าวนำเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้ลงคลิปฮอด8 นาทีพุ่นเด้
แม่น
ตามกฎของเขาค่ะท่านผู้ชม
จักสิบอกไปยังไงครับพี่น้องเนาะฝ่าวลงเลย
ฟ้าวลงให้ FC
ในเจ้าหน้าที่ก็เอา
บัดนี้ FC อยู่ใน LINE เฮาก็อยากส่งให้เนาะ
ครับ
ส่งแหน่บ่ส่งแหน่อ่านบ่เจอเทิงฟ้าวไปกินข้าวแหน่ค่ะท่านผู้ชมหมดมื้อหมดเว็นกินข้าวคาบเดียว
ครับ
ค่ะเอาถ้า FC ท่านใดที่เพิ่นได้โชคได้ลาภก็อย่าลืมเซียนอาจารย์เพิ่นเนาะ
แม่น
ค่ะโทรมาได้ค่ะท่านผู้ชมบางเที่ยก็เห็นใจ FC ที่เฒ่า
ครับ
เพราะว่า เพิ่นก็ตามของเซียนผู้นั้นผู้นี้
แม่น เที่ยเพิ่นสิฟื้นเนาะ
เที่ยเพิ่นสิได้
ครับ
นี่เซียนก็เข้าใจเพิ่นเนาะ
ครับ
บาดนี้FC ก็เข้าใจเซียน
แม่น
ค่ะเพิงต่างคนต่างเพิงกันค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ก็อย่าลืมเซียนเซียนกะ
เพิ่นก็เต็มที่ของเพิ่นน่ะเนาะครับผม
หาแนวทางแม่นๆมาฝากค่ะ แต่ว่าก็อย่าลืมความสวยความงาม
ครับเช่นเคยครับพี่น้องเนาะครับ
<laughs> ค่ะ
ลองเอาไปใส่เบิ่งเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับชุดทดลองก็ได้ครับผม ครับ เอาถ่ายคลิปกับมีความสวยความงามมาฝากพี่น้อง FC ครับผมครับ
โอ้หน้าใสอีหลีเด้อเฒ่า
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ขายครีมค่ะ
ครับ
เอาถ้า FC ท่านใดที่เพิ่นอยากหน้าซออยากให้หน้าใสค่ะท่านผู้ชมอยากให้หน้า เกลี้ยงค่ะอยากให้ฝ้าออกฝ้าจางค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
อยากให้กะจางค่ะทักไลน์มาหาน้ำเชียร์ได้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ
เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เด้อครับผม
ค่ะ
0984740683 ครับผม
นี่ค่ะท่านผู้ชมสบู่ค่ะสบู่เฮ็ดให้หน้าเฮาใสให้หน้าเฮา
ครับ
เกลี้ยงออกค่ะท่านผู้ชม
แม่น ครับ
ค่ะ หน้าคล้ำๆก็สิ แบบว่า ใสออกค่ะท่านผู้ชมใสออกค่ะ กะฝ้าจั่งซี้ฝ้าก็สิจางออกคือจั่งน้ำเชียอยู่โหนกแก้มจั่งซี้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
นี่โหนกแก้มค่ะ จั่งฟื้นไข้มาจั่งซี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข้ากับแบบว่า ทันได้คืนโตเนาะ
ครับ
ค่ะ จั่งฟื้นไข้มาก็ยังแบบ ยังทันได้ เต็มที่ปานใดค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะกะโอ้ย นี่ ฝ้าอยู่โหนกแก้มนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ฝ้าอยู่โหนกแก้มอยู่ใต้คาง อยู่ หม้องนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะมันจะเป็นหนวดค่ะ
ครับ
กับอยู่ดังนี่ค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะหม้องนี้ค่ะ น้ำของน้ำเชี่ยกะจางออกไปแล้วเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แม่น
หน้าใสหน้า เกลี้ยงออกค่ะสอใสออกเนาะ
แม่น
ค่ะก็บ่แม่นว่าจะออกหมดเลยเดะค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่ามันก็อยู่กับน้ำเชี่ย20 ปีพุ่นน่ะเฒ่าค่ะ
แม่น ครับผม
หัวก็มาใส่ครีมค่ะหัวก็เจอค่ะ
มันก็เจอเนาะครับก็มาเชียร์คือกันครับผม
แม่นค่ะ เนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะสบู่ที่น้ำเชี่ย ใส่แล้วต่อมาก็จะเป็นเซรั่มค่ะเฮ็ดให้หน้าเฮาเต่งตึงบ่แห้งบ่เหี่ยวค่ะท่านผู้ชม
ครับ
นี่ค่ะ ชะลอความเหี่ยวค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะ
ชุ่มชื่นนะครับผม
แม่นค่ะ
ครับ
FC เพิ่นกะ สั่งมาหลายค่ะทักมาหลายค่ะท่านผู้ชมค่ะ คนเก่าที่เฒ่าเพิ่นใส่ถูกค่ะ
แม่น คนเก่าเพิ่นใช้ถือได้ครับผมเพิ่นก็
ค่ะ
ตอนแรกเพิ่นทดลองไปชุดนี้ก่อนครับผม
ชุดนี้ล่ะค่ะ ชุดยอดฮิตค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเอาสองตัวนี้ไปทดลองก่อนเนาะเฒ่า
ครับ แม่น
ค่ะ
ต่อมาก็ สี่หลอดห้าหลอดครับผม
นี่ค่ะ4หลอด5หลอดเพราะว่าสบู่นี่บ่ได้หมดง่ายๆค่ะอันนี้มันหมดไวค่ะเพิ่นก็สั่งเทื่อละ5หลอด6หลอด7หลอด8หลอดก็มีค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับ
เพิ่นถูกไหมค่ะเพิ่นถูกกับหน้าเพิ่นค่ะ
แม่น
เอาถ้า FC ท่านใดที่เพิ่นสนใจก็ทักไลน์คือเก่ามาเชียร์เพิ่นบอกว่าหันเด้อค่ะ
ครับ
ต่อมาน้ำเชียก็ใส่แป้งตลับกันแดดเด้อค่ะท่านผู้ชมแป้งตลับกันแดดใส่ดีค่ะ
ครับ
บ่เป็นคราบเด้อค่ะแป้งตลับค่ะ เกลี่ยง่ายพร้อมเฒ่า
แม่น ติดเข้ากับผิวดีครับผมครับ
ค่ะเนียนพร้อมค่ะท่านผู้ชม แม่น ยิ่งเหี่ยออกจั่งซี้ เอาแป้งตลับซับๆ นิดนึงค่ะท่านผู้ชม ก็เฮ็ดให้หน้าเฮาใสขึ้นค่ะ
ครับ
เนาะ
แม่น
บ่ติดผ้าปิดจมูกพร้อมค่ะท่านผู้ชม
บ่เป็นคราบ บ่เป็นเคอะคาครับผม
แม่นค่ะ แม่น เอา นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ทักไลน์มาเด้อค่ะ
ครับ
หรือว่าจะเอาตัวนี้ไปทดลองเบิ่งก่อนก็ได้ค่ะ
แม่น
เอา ต่อมาก็จะเป็นเซรั่มทาผิวเด้อค่ะท่านผู้ชมเซรั่มทาผิวค่ะ
ครับ น้ำหอมในตัวครับผม
ค่ะ นี่ล่ะค่ะ เอา จั่งใดก็ทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชม ครับ สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮง สุผู้สุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ